สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็มีลายสติ๊กเกอร์ลายน่ารักน่ารักเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เพียงแค่ค้นคำว่าพี่เมย์ก็เจอแล้วนะคะ หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Escapist นะคะ เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยค่ะ และใน part ที่แล้วนะคะเมย์ก็ได้ craft พลั่วเหล็กค่ะ กะจะหนีออกไปนอกรั้วนะคะ แต่ไม่สำเร็จนะคะทำให้เมย์เนี่ยนะคะ รู้ว่าแถบรอบๆนอกเนี่ยนะคะ มีหอคอยสอดส่องดูแลตลอดเวลาเลยนะคะทำให้เมย์เนี่ยนะคะหนีออกไปไม่ได้ ยิ่งตอนกลางวันนะคะ ยากที่จะหนีออกไป เดี๋ยวมาดูกันครั้งนี้ว่าเมย์นี่นะคะ จะหนีรอดออกไปได้หรือไม่ งั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ
เอ้ย ได้ข่าวว่าแกเนี่ยจะหนีออกไปข้างนอกเหรอ แกดู Prison Break มากเกินไปหรือเปล่า
เปล่าครับ ผมอะไม่ได้หนีออกไปข้างนอกครับ ผมแค่ไปหาขุดขี้หมาเองครับ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกคงอยากจะหนีออกไปจากข้างนอกแน่ๆเลย เฮ้ย ถ้าเกิดจะหนีออกไปให้ฉันไปด้วยนะ
และทุกเช้า 8 โมงเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องมารายงานตัวค่ะ ที่นี่ทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยนะคะไม่มารายงานตัว เราก็จะถูกล็อกดาวน์นะคะ ใช่แล้วครับ ทุกครั้งที่เราเนี่ยนะมารายงานตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลากินอาหารเช้า ซึ่งผมนะครับก็จะใช้เวลานี้มาหาทำอะไรเพื่อที่จะหนีออกไปจากที่นี่นะครับ โอเค และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์นะคะก็จะคราฟจอบค่ะ นี่เพื่อที่จะขุดหนีออกไปจากที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้เมย์ก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะมาคราฟนะคะ อันนี้นะคะเมย์ก็จะคราฟถึงขั้นเป็นจอบเหล็กเลยนะคะ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองคราฟเป็นจอบขั้นแรกก่อนค่ะ นี่ ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะคะ โอเค เรียบร้อย ต้องใช้สกอตเทปด้วย ได้แล้วนะคะ นี่เราก็ได้จอบไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่2ค่ะ ก็คือจอบเหล็กค่ะ จอบเหล็กเนี่ยนะคะ ก็จะใช้จอบไม้ด้วยนะคะ อุ๊ย รู้สึกว่าจะถึงเวลาที่หยุดกินอาหารเช้าแล้วนะคะ และช่วง free time อย่างนี้นะคะ ผมก็จะหาวิธีการที่จะหนีออกไปจากที่นี่ครับ โดยการค้นลิ้นชักเพื่อนครับ แล้วก็ยืมของของเพื่อนไปใช้ก่อนครับ และนี้นะคะเมย์ก็ได้ท่อนไม้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเอาไว้คราฟของค่ะ และทุกครั้งที่เราค้นห้องเพื่อนเนี่ยนะคะ เราก็ต้องระวังตำรวจด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นตำรวจจะบ่นนะคะ ว่าเราเนี่ยจะขโมยของของเพื่อนนะคะ โอเค เราก็เปิดลิ้นชักเพื่อที่จะคราฟของต่อค่ะ อันนี้ก็จะใช้ท่อนไม้ค่ะ แล้วก็นี่เลยจอบไม้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูจอบเนี่ยค่ะ ที่เราจะทำนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ จอบเหล็ก ถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมเนี่ยนะครับ เอ้า มาทำอะไรครับ
เพื่อน ได้ข่าวว่าแกจะหนีออกไปจากที่นี่เหรอเพื่อน ให้ฉันไปด้วยสิ
เราก็ดูนะว่าของของเพื่อนนี่มีอะไรบ้างเผื่อเราอาจจะฆ่าหมกที่ห้องของเรานะคะและเราก็เอาของ <laughs> โอ้โหออกไปจากห้องแล้วเหรอ น่าเสียดายจริงๆเลยนะคะเรากะจะฆ่าหมกเม็ดซะหน่อยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะก็จะเตรียมพร้อมโดยการเอาผ้าคลุมเตียงของเพื่อนๆเนี่ยนะคะมาคลุมเป็นม่านค่ะของนักโทษนะคะนี่เอามาคลุมเป็นม่านค่ะชวับ แล้วผมนะคะก็จะคลุมม่านครับนี่คลุมไว้เลยครับเพื่อไม่ให้ตำรวจที่ตรวจตาอยู่ละแวกนี้นะครับเห็นว่าผมทำอะไรนะครับแล้วผมเนี่ยนะคะก็จะเตรียมจอบเนี่ยนะครับขุดหลุมนี่ครับนี่ขุดไปเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ็กซ์ไซส์นะครับแล้วผมก็นี่แหละครับขุดไปเลยครับนี่ผมจะไม่อาบน้ำนะครับ เราก็ขุดไปเลยนะคะให้เป็นช่อง ดูซิมีคนเดินผ่านไหมไม่มี แล้วเราก็ขุดต่ออุ้ยตำรวจมาตำรวจมาเก็บของก่อนเก็บของก่อนเดี๋ยวตำรวจรู้
เวฟเฮ้ยห้องนี้ทำอะไรทำไมต้องคลุมผ้าม่าน
ผมขี้อยู่ครับผมแค่อายก้นครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอาบน้ำนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะต้องลงไปรายงานตัวสักนิดนึงโดยการไปอาบน้ำค่ะนี่เช็คชื่ออาบน้ำก่อน ถึงเวลาที่ผมนะครับจะต้องใช้สบู่ขัดถูขัดถูอ้าว โอ้โหขนาดในห้องน้ำยังมีคนที่แบบว่าทะเลาะกันเลยนะคะถูกหามไปแล้วค่ะแล้วเราก็ขัดไข่ค่ะนี่ขัดขัดถูถูให้สะอาดแล้วเราก็ ไปทำงานต่อค่ะนี่ แล้วทุกครั้งที่ผมเนี่ยนะครับมาขุดนะครับผมก็จะนี่เลยครับก็จะใช้โต๊ะนะครับวางปิดรูเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยนะคะสังเกตว่าผมเนี่ยทำอะไรนะครับ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาที่จะต้องกินอาหารเราก็ต้องรีบไปค่ะต้องใช้เวลานิดนึง แล้วผมนะคะก็จะรีบมากินอาหารเหมือนทุกครั้งครับ เพื่อไม่ให้ใครเนี่ยสงสัยว่าผมทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็กิน
เฮ้ยฉันสงสัยอะว่าผ้าคลุมเตียงของฉันไปไหนก็ไม่รู้ แกขโมยหรือเปล่า เปล่าฉันจะขโมยไปทำอะไร
เปล่าครับผมไม่ได้เป็นคนขี้ขโมยนะครับ
แต่หน้าเองนี่มีพิรุธแฮะ
ผมอิ่มแล้วครับเราก็รีบไปที่ห้องของเราเลยค่ะนี่เพื่อ ให้เรานี่นะคะได้มีเวลาในการขุด และก็หนีออกไปจากที่นี่นะคะ แล้วเวลานี้นะคะก็เป็นเวลา free time ครับเหมาะมากที่ผมเนี่ยนะจะต้องขุด หลุมให้เป็นรูแล้วผมก็จะโผล่ออกไปนอกรั้วนะครับนี่คือแผนของผม โอ้โหรู้สึกว่าจะมีตำรวจอยู่ข้างห้องนะคะจะมาห้องเราหรือเปล่ารุนละทีนี้ ผ่าน ชเวบโอ้โหผ่านไปด้วยดีนะคะโอเค
ห้องนี้ทำไมจะต้องคุมม่านด้วยสงสัยจะเอ็กเซอร์ไซส์ออกกำลังกายแขนอยู่มั้งครับ
และเราก็ นี่ค่ะขุดต่อเลยไปแล้วนี่ขุดโชะเชะ อึสอึสอุ้ยเป็นรูแล้วเป็นรูแล้วนะคะทุกครั้งที่เราขุดเนี่ยนะคะเราก็จะเสียพลังงานนะคะเสีย energy นั่นเองโอเคแล้วเราก็ลงไปเลย โอ้โหเราขุดยังไม่ทันไรจอบเราก็จะพังแล้วนะคะโอ้โหเราต้องขุดเท่าไหร่อะเนี่ย รู้สึกว่า เราจะต้องขุดไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โห ดูสิจอบเราจะพังนะคะ แล้วกี่ชาติเนี่ยผมจะขุดออกไปข้างนอกเพื่ออิสระภาพของผมละครับเนี่ยแก่ตายก่อนพอดี โอ้โหจอบเราพังแล้วนะคะ รู้สึกว่าแผนนี้ ไม่ work เท่าไหร่นะคะเราจะต้องหาที่ดีกว่านี้นะคะคือใกล้รั้วมากกว่านี้นะคะเราถึงจะขุดออกไปได้นะคะเราต้องวางแผนใหม่นะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องหาอุปกรณ์นะคะมาคราฟ จอบใหม่อีกรอบนะคะนี้ และแผนใหม่ของเมย์เนี่ยนะคะเมย์จะสำรวจในเวลาตอนกลางคืนนะคะที่ทุกๆคนเนี่ยนะคะนอนหลับกันหมดแล้วนะคะโอเคก่อนที่เราเนี่ยนะคะจะไป สำรวจตอนกลางคืนเนี่ยนะคะเราก็จะต้องไปเช็ครายชื่อก่อนค่ะโดยที่เราเนี่ยนะคะจะต้อง ไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆในคุกก่อนนะคะใช่แล้วค่ะเพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยนะคะสงสัยว่าผมเนี่ยวางแผนอะไรที่จะหนีออกไปจากที่นี่นะครับรู้สึกว่าใกล้จะหมดเวลา free time แล้วนะคะแล้วก็จะต้องไปรายงานตัวโอเคเดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องเตรียมของค่ะพอรายงานตัวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่แอบนะคะ และเราก็จะสำรวจตอนกลางคืนค่ะ เรียบร้อยเราก็ต้องเตรียมของให้ครบเลยนะคะเตรียมจอไปเลย <laughs> รายงานตัวละ เชฟ ถึงเวลาที่เราจะต้องรายงานตัว ยืนอยู่นิ่งๆไว้ เกิดอะไรขึ้นเอ้าตำรวจมาทำร้ายเราทำไม เอ้า
แกคิดจะหนีออกไปจากที่นี่เหรอฉันรู้
นึกแล้วกินเหม็นสาบอย่างงี้โอ้โหเราก็วิ่งเลยนะคะตอนนี้ถือจอบหนีเลย <laughs> อะไรย่ะรู้แผนการของเราได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีทำไงดีเราก็นี่เลยเข้าไปหลบเลยแชบไม่เห็นแล้วปะเจอแล้วปะโอ้ย
เฮ้ยกี้ยังเห็นอยู่แถวนี้อยู่นี่นะจริงด้วย แกไปทางนู้นฉันไปทางนี้โอเคเปล่าโอเค
โอ้โห เหมือนว่าเราจะรอดนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เขาเนี่ยนะคะ ปิดไฟกันหมดแล้ว เราต้องรอตำรวจนะคะเดินไปก่อน โอเคเฮ้ยตำรวจมาไม่เข้ามาทางนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรานะคะก็ จะต้องเดินสำรวจนะคะ เมย์ก็ได้เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ส่วนไขควงนี่นะคะก็จะเอาไว้ไข เปิดท่อได้นะคะอันนี้และเราก็ต้องคอยดูแผนที่ด้วยนะคะว่าตำรวจนี่จะมาทางไหนนะคะ และเราก็ เดินสำรวจดูเลยโอ้โหรู้สึกว่าปิดไฟหมดแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะถ้าปิดไฟหมด สวัสดีครับสวัสดีครับรู้สึกว่าพอปิดไฟนี่นะคะ คนนี่นะคะก็จะไม่ค่อยเห็นเรานะ โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าห้องนี้ดูซิแวบเอ้ยเสียวเหมือนกันกลัวคนเห็นนะคะสวัสดีครับ ไม่มีใครเห็นนะคะโอเคทางโล่งโจ้งอันนี้ก็หุย มีให้เราไขได้นะคะโอเคเราก็ไขเลย
เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรนะอยู่แถบนี้
อุ๊ยจะจับเราได้ไหม
หรือว่าฉันหูฝาดไปเองนะเนี่ย
โอเค รู้สึกว่าเราก็ต้องรอให้ผู้หญิงคนนี้ไปก่อนแล้วเราก็มาไขต่อ โอ้ย เอ๊ะ เสียงอะไรอะรู้สึกหลอนๆไปดีกว่า โอ้โหนึกว่าเราเป็นผีนะคะโอเคเราก็ไขต่อค่ะอุ๊ยเปิดได้แล้ว เราจะออกไปได้แล้วใช่ไหมอ้าว เฮ้ย เราโผล่มาที่ไหนอะเหมือนเป็น ท่อระบายอากาศนะคะเอ้า เราลงมาผิดเราเลือกทางผิดนะคะอันนี้ โอเค อันนี้ก็ตำรวจนะคะ รู้สึกว่าเราจะอยู่ชั้นบนนะ แล้วก็เป็นท่อระบายอากาศแล้วไปทางไหนได้อะ อันนี้เมย์ขอสำรวจดูก่อนนะคะ เฮ้ยเมย์อยากจะออกไปข้างนอกอะ รู้สึกว่ากล้องวงจรปิดนี่นะคะเหมือนตรวจจับเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ โอเค เราก็ต้องไข เราจะไขอ่ะ ไข ลงไปห้องนี้นะคะโอเคทุกครั้งที่เราใช้ไขควงนี่นะคะเราก็จะเสียเนี่ยนะคะนี่เปอร์เซ็นต์นะคะทุกครั้งที่เราไข โอ้ยเหลือ 30% เองอะ ทำไมไขไม่ได้อะ เอ้าไขไม่ได้อะทำไมอะ เดี๋ยวนะคะ โอเค ลองไขตรงนี้ดู ไขได้ไหม หายเลยนะคะอืดไม่รู้ว่า ช่องระบายอากาศนี่นะคะจะโผล่ที่ไหนนะคะอันนี้ โอเคเราก็ดูแผนที่นะคะว่าจะโผล่ที่ไหนลงมาละ เอ้าเรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย รู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นห้องเอกสารอะไรสักอย่างนะคะห้องจดหมายอะไรอย่างเงี้ยส่งอีเมลปะโอเคเดี๋ยวประตูนี้ออกไปได้หรือปะ ออกมาได้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:00 นนะคะ โอเค ทุกคนก็เข้านอนหมดพ่อครัวยังอยู่นะคะ อุ้ย เข้าไม่ได้ด้วยประตู ดูสิคนกำลังหลับ กันหมดเลยเอ้ยตำรวจตำรวจหลบก่อนเจ้าเอฟโอ้โห เฮ้ยเสียวว้ายมาทางนี้อีกอืด อุ้ยหลบก่อนหลบก่อนตำรวจจะเห็นเราไหมไม่เห็นนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วเราก็ต้องรีบเข้าไปที่ห้องนอนค่ะ เฮ้ย ชวบเรียบร้อย โอ้ยเอาของเก็บก่อนเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวของหายค่ะ เก็บซ่อนก่อนเลยชวบเรียบร้อย เก็บทำเป็นเนียนเหมือนเดิมนะคะเพราะเราก็ออกไปข้างนอกมานะคะแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้าแล้วด้วย เข้านอนก่อนเนียนนอนนะคะถึงเวลาที่เรานี่นะคะจะต้องนี่แล้วไปรายงานตัว และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมต้องรายงานตัวช่วงตอน4 ทุ่ม อีกเช่นเคยนะครับและผมนับเอ้าโดนอะไรอีกอะโอ้ อ๋อเมรู้ละเมถือของนะคะตำรวจเลยไล่ตามเมเอาอีกแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปหนีที่เดิมค่ะ <laughs> ไปซ่อนที่เดิม เหมือนเดิมเดะเลยโอ้โหเหมือนแดงจงวูเลยนะครับเจอเหตุการณ์เดิมๆเนี่ยเราก็หลบที่นี่แหละหลบเลยหาเราไม่เจอชัวร์ เฮ้ยกี้เห็นหลบอยู่แถวนี้อยู่ไหนนั่นเนี่ย ไม่เจออีกละโอเค อ๋อไม่เข้าใจแล้วทุกครั้งที่เราถือของนะคะเขาคิดว่าเราเนี่ยถืออาวุธนะคะเขาก็เลยมาทำร้ายเรา โอ้โหผู้คุมนี่ น่ากลัวสุดๆโอเคเรียบร้อยเอาเราโผล่ปุ๊บโอ้โห เจอพอดีเลยตำรวจอ้ายตายชัดตายโอ้โห ขอโทษครับ ค่ะผมก็มาหาศพไปไว้นี่เลย ห้องพยาบาลอโช โอ้โหเราก็มาอยู่ห้องพยาบาลทันทีเลยนะคะโอ้โหเลือดเราลดเลยนะคะผู้คุมโหดสุดๆเลยมาจ้าเอ๋ผู้คุมนะคะ เราต้องรอให้ปิดไฟก่อนนะคะถึงเราเนี่ยนะคะจะออกไปได้ โอเคแล้วตอนนี้เราก็ตื่นก่อน น่าจะปิดไฟแล้วนะคะ พอปิดไฟแล้วเอาตำรวจ เฮ้ยมาค้นของของเรา เอ้ยตำรวจนี่แน่สู้นะครับผมสู้โอ้โหมาค้นของของเราโอ้ไม่ก็ หามไปอีกรอบโอ้โห สวยซ้ำซ้อนนะคะอันนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน part หน้า ว่าเมย์นี่จะหนีออกไปได้ไหมนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ